เปิดของขวัญโอปอล์ได้รับจากสามี บันเทิงวันนี้มากันที่ครอบครัวคุณแม่ลูกแฝดอย่างโอปอล์ปานิสรา และคุณพ่อหมอโอ๊คสมิธที่ตอนนี้ลูกสาวและลูกชายอย่างน้องอลินอารันกำลังเป็นวัยน่ารักเลยทีเดียว โดยปัจจุบันทั้งคู่แต่งงานกันมาครบ ห้า ปีแล้ว ล่าสุดคุณพ่อและคุณแม่เลยฉลองวันครบรอบ ห้า ปีที่แต่งงานกัน ล่าสุดโอปอล์ได้โพสต์ภาพของขวัญวันครบรอบที่หมอโอ๊คมอบให้ก็คือการพาไปกินปิ้งย่าง พร้อมแคปชั่นว่า วันแต่งงาน ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โอปอล์สวมชุดแต่งงานด้วยเอว ยี่สิบสอง ห้า ปีผ่านไปโอปอล์ย่างเบคอนด้วยความร้อนสูง กินกับข้าวผัดกระเทียมตอนสามทุ่ม แฮชแท็กเติมค่ะ บอกเลยของขวัญชิ้นนี้ไม่เหมือนใครจริงๆ